แม้คุ้นชินกับการเล่นกะโยลีบอนหรือกีตาร์ของชนเผ่าที่มีสี่สาย แต่นี่เป็นครั้งสำคัญที่คงวิมาเป็นตัวแทนของหนุ่มสาวในหมู่บ้านร่วมแสดงในการละเล่นกะเหรี่ยงกระทบไม้ เน้นความสนุกสนานอย่างทุกครั้ง เมื่อแต่ละคนได้ร่วมเต้นรำไปกับบทเพลงที่เป็นการเฉลิมฉลองในวันที่หมู่บ้านได้ไม้สำหรับทำต้นทีหรือเสาศักดิ์สิทธิ์ตามประเพณีกังขวังในความเชื่อของกะยันหรือกะเหรี่ยงคอยาวที่บ้านห้วยปูแกงตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนถือเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมที่สืบทอดพิธีมาอย่างเหนียวแน่นพร้อมกับธรรมเนียมเต้นรำยามเย็นไปจนถึงค่ำคืนเมื่อถึงประเพณีสำคัญ หากครั้งนี้ขึ้นเวทีที่จัดเป็นพิเศษเปิดให้คนภายนอกได้มาชื่นชมเรื่องราวของชนเผ่าผ่านการละเล่นและบทเพลงซึ่งปัจจุบันคนกะยันทั้งสองฝั่งไทยและเมียนมาผสมผสานเสียงดนตรีให้ร่วมสมัย ส่วนการแสดงของชุมชนเน้นความเรียบง่ายการเต้นรำแบบดั้งเดิมที่มีเครื่องดนตรีไม่กี่ชิ้นกับท่ารำเนื้อร้องสื่อความหมายถึงวิถีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติ
เราอยากให้คนทั้งโลกเห็นว่ายังมีชนเผ่าน้อยๆที่เป็นชาวชนเผ่าไก่ยามใส่คอยาวไม่ได้ใส่เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาที่มาเที่ยวอย่างเดียวนะคะ เพื่ออยากจะใส่เพื่อเป็นสัญลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวไก่ยาง เพราะเรามีหลายชนเผ่าค่ะ เราก็อยากจะโชว์ด้วยว่าเรามีเผ่าไก่ยางด้วยในเมืองไทยในแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะวันนี้แต่งตัวสวยเลยปกติแต่งแบบนี้เปล่า
แต่งแบบนี้ค่ะ
แต่งแบบนี้ด้วย
ช่วง high season จะแต่งทุกคนเลยค่ะ แต่ถ้า low season ก็คือ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะไปไร่ไปสวนบ้างก็จะไม่ค่อยได้แต่ง ถ้าแต่งแบบเต็งก็คืออันดับแรกคือตรงหัวค่ะใช่ค่ะ
เออ
ตรงหัวแล้วก็คอต้องต้องมีอันนี้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ มือแล้วก็ตรงขา
สามปีนี้คล้ายๆโควิดเนี่ยก็ ที่เราเปิดในหมู่บ้านนี่ก็อาจจะมาอยู่แต่มาน้อยแต่ปีที่แล้วนี่ <coughs> ปีที่แล้วนี่ผมก็สังเกตดูก็ คล้ายๆเป็นเขารู้กันเยอะๆนี่เนาะเขาจะมาเยอะๆอยู่แล้วปีที่แล้วนี่นะ
ดนตรีของกะยันที่ยังนิยมอยู่ในหมู่บ้านมีทั้งกลองฆ้องฉาบกีตาร์ไวโอลินขลุ่ยแคนเพราะยังใช้เสียงของเครื่องดนตรีเหล่านี้ในงานประเพณีวัฒนธรรมและงานรื่นเริง ซึ่งในงานเปิดโลกกะยันนับเป็นครั้งแรกที่ลานริมน้ำปายของชุมชนมีสีสันจากการรวมกลุ่มแสดงของพี่น้องชนเผ่าหลายหมู่บ้านรวมถึงกะยอ กะแย หรือกะเหรี่ยงแดงปะกะกะยอที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันและเยาวชนที่มาจากบ้านห้วยปูลองพื้นที่ชายแดนมาสมทบให้งานคลึกครื้น
ช่วงเดือนเมษานะคะ จะเป็นงานปีใหม่กะยันค่ะ หรือเรียกว่างานปอยต้นทีค่ะ แต่ว่าปีนี้จะพิเศษหน่อยค่ะ จะมีการเปิดโลกกะยันครั้งแรกค่ะ ของหมู่บ้านห้วยปูแกงของเราค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมาไหมคะ
มีค่ะ จากคนแบบ ต่างต่างหมู่บ้านนี้มาร่วมก็เยอะอยู่ค่ะ
ปีที่สองของการทำทำงานกับขอโครงการกับสสสเนี่ย พี่ก็เลยเสนอเรื่องการเปิดโลกกยานเพราะว่าหลังจากที่พี่ได้ได้คลุกคลีมาหนึ่งปีเต็มเนี่ยเราเห็นแง่มุมวิถีชีวิตของเขาที่รู้สึกว่า เราน่าจะช่วยเรื่องการท่องเที่ยวของเขาได้มากขึ้นเพราะว่ารายได้หลักของเขาอย่างที่เล่าเมื่อกี้นะว่าการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของเขา คือถ้าปล่อยต้นทีอ่ะเราอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเห็นประเพณีปีใหม่แต่ว่าถ้าเราเปิดโลกยันเราให้เห็นมิติอื่นๆด้วยนะให้เห็นอาหารให้เห็นการแสดงการร่ายรำ
วิถีของชนเผ่าพื้นเมืองที่มีในแม่ฮ่องสอนเป็นที่รู้จักเพราะแตกต่างหลากหลายมีอัตลักษณ์เฉพาะตนมักมาแลกเปลี่ยนกันในกิจกรรมประเพณีของชุมชนเช่นที่ชุมชนบ้านในซอยที่มีคนหลายเชื้อสายเช่นกะยันกะยอกะแยและไทยใหญ่ส่วนห้วยปูแกงเป็นชุมชนริมน้ำปายที่เกิดขึ้นหลังจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวอยู่ในแผนที่ท่องเที่ยวคนทั่วโลกให้ความสนใจจนต้องเพิ่มเที่ยวบินมาแม่ฮ่องสอนซึ่งในขณะนั้นบ้านกะเหรี่ยงคอยาวเป็นที่หมายของนักท่องเที่ยวนอกเหนือจากทุ่งบัวตองกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยววัฒนธรรมขึ้นมาในเมืองแม่ฮ่องสอน หากอีกหลายแง่มุมจากหมู่บ้านก็ยังไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกไปเป็นที่มาของแนวคิดจัดงานเปิดโลกกะยันครั้งแรกที่มาจากความร่วมมือหลายส่วนและเสียงจากคนในชุมชนน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน